สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็กลับมาพ้อกับแอดมินอีกครั้งหนึงเนาะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับชุดนี้เนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางของดุยภรัญต่อด้วยแนวทางของแอดสุยตบท้ายด้วยแนวทางของแอดเณรแก้วเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจ้าพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของดุยภรัญกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายน 2567 ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้มา2โต4หางเนาะจ้ะนั่นก็คือ 89 91 90 และ 92จ้ะต่อโดยตัวเบิ่นให้ไปที่00เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของดุยภรัญเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกแนวทางเนาะจ้ะแนวทางชุดต่อไปก็คือแนวทางของแอดซุยเนาะจ้ะรัฐบาลไทย1กันยายน 2567 ซึ่งก็ให้มา2โต6หางเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 04 08 09 48 49 และ 89จ้ะ04 08 09 48 49 และ 89 แนวทางของแอดสุยเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดเณรแก้วจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายน 2567 เลขวินก็คือ857938จ้ะซึ่งก็จับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข85 87 89 และ 83จ้ะต่อด้วยหลัก5 57 59 และ 53 ต่อด้วยหลัก7 79 และ 73จ้ะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือ 93เด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งตัวที่เน้นให้ก็คือ 85 89 57 59 และ 79จ้ะวงให้เน้นๆเนาะจ้ะพี่น้อง2ตัวหาหางวงให้ก็คือ 85 89 57 59 และ 79 3ตัวเม็ดเดียวให้ไปที่859เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดเณรแก้วเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเนาะจ้ะแนวทางของเพิ่นก็เคยให้เขาอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของแอดเณรแก้วเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งว่าสิเป็นแนวทางของดุยภรัญเนาะจ้ะแนวทางของแอดซุยแนวทางแอดเณรแก้วแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอ ขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเราจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า